ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับตัวเกม Tree of Savior Neverland ที่มีกำหนดการให้บริการในเซิร์ฟเวอร์ไทยในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ได้ลองเล่นในช่วงเช้าที่ตัวเกมเปิดให้บริการมา เจอปัญหาอะไรกันบ้าง และเลเวลไปถึงไหนกันแล้วบ้าง ในวันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์ดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆนั่นก็คือเริ่มต้นวันแรกเราควรทำอะไรบ้าง เลือกสายอาชีพแบบไหน ให้เติบโตได้ไวสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยกัน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวีดาสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Tree of Savior Neverland กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เมื่อเราเข้าตัวเกมมาแล้วนะครับ ให้ทำการล็อกอินด้วยบัญชีที่เพื่อนๆทำการลงทะเบียนล่วงหน้าของทางตัวเกมเนาะโดยที่ระบบตัวเกมครับเขาจะทำการเชื่อมบัญชีเยี่ยมชมให้โดยอัตโนมัติ ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องทำการล็อกเอาท์ทางด้านขวาบนกันก่อนนะครับ แล้วทำการล็อกอินเมลที่เราลงทะเบียนไว้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นครับก็จะเป็นในส่วนของการเลือกเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งตอนนี้ครับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับมีออกมาอยู่ที่ประมาณสามเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับคนไทยจะลงในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ภูเขากลางป่าไม้เนี่ยเยอะที่สุดสำหรับใครที่รู้สึกว่าไปเซิร์ฟนี้ไม่ไหวเพราะว่าเจอสุลต่านเยอะหรือว่าเจอคนที่เติมหนักเยอะนะครับสามารถไปเล่นกับเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่มีการเปิดขึ้นมาได้นะครับตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์เนินเขากลางป่านะครับเปิดขึ้นมาสามารถเข้าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ ส่วนหุบเขาเงียบสงัดนะครับก็มีคนไทยอยู่บางส่วนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวต่างชาติซะมากกว่านะฮะส่วนตัวแล้วผมอยู่ในส่วนของภูเขากลางป่านะครับก็เลือกไปได้เลย จากนั้นครับให้กดทำการเริ่มผจญภัยได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการสร้างตัวละครให้เรียบร้อย ตัวเกมจะให้เราเลือกเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงก็ได้ครับ เมื่อเราเลือกนะครับให้ทุกคนทำการตั้งชื่อของเรานะครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเลือกปุกปุยไปกับเรานะครับ ก็จะเลือกสีไหนก็ได้อ่ะผมเลือกตรงนี้ละกันแมวส้ม เหมือนน้องแมวที่บ้านดี เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวเกมจะพาคุณไปดูในส่วนของการเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆหรือว่าการเริ่มเรื่องราวของตัวเกมสำหรับใครที่เป็นแบบว่าสายเสพเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนใครที่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าเออมีปัญหากระตุก lag ก็อาจจะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเปิด Open Beta เลย ยังไม่มีในส่วนของการ ซี บี ที มาก่อนหน้านี้นะ อาจจะมีปัญหาในส่วนนี้บ้างเล็กน้อยนะครับใครอยากดูเนื้อหาก็สามารถดูได้ ส่วนใครไม่อยากดูก็สามารถ skip ข้ามได้เลย เราก็ข้ามไปเลยครับ จากนั้นก็ไปคุยกับเทพธิดาเพื่อที่จะทำการเลือกสายอาชีพของเรานั่นเอง เมื่อเราเข้ามาสู่ในส่วนของหน้าต่างการเลือกสายอาชีพนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปใน part ก่อนหน้านี้ครับ ในส่วนของสายอาชีพเริ่มต้นเนี่ย จะมีอยู่ ห้า สายครับ เริ่มต้นด้วยสายดับโล่นะครับ หรือว่า Guardian เนาะ มันก็จะมีในส่วน damage ก็จะเป็น Wizard support ก็จะเป็น Oracle นะครับ damage กายภาพก็จะเป็น Gunner แล้วก็ในส่วนของ Assassin นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Shadow นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าแต่ละสายอาชีพมีข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันไปนะครับถ้าจะให้พูดถึงสายที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงนี้นะหลังจากที่จะเปิด Open Beta ครับก็จะเป็นในส่วนของสาย Guardian นะครับหรือว่าหอกโล่นั่นเอง สายอาชีพนี้ครับมีจุดเด่นในส่วนของการเอาชีวิตรอดถึกนะฮะมี skill สองสายก็คือคุณจะเล่นในส่วนของสาย พี วี พี ก็ได้หรือว่าสาย พี วี อี ก็ได้ครับความสามารถในการรวบมอนยืนในสนามได้นานสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะปะทะบอสอยากยืนใส่บอสเดี่ยวๆเลยครับก็แนะนำเป็นในส่วนของสาย Guardian ส่วนใครที่ชอบ damage นะครับก็จะมี damage ให้เราเลือกสองแบบก็คือ damage เวทก็คือ Wizard นะครับโจมตีหมู่นะครับควบคุม damage กลุ่มซะส่วนใหญ่เป็น เอ โอ อี นะแล้วก็ในส่วนของ damage กายภาพก็จะเป็นในส่วนของสาย Gunner โจมตีเดี่ยวได้ดีนะครับมี skill หมู่มีความสามารถในการอัญเชิญหุ่นยนต์มาช่วยโจมตี และในส่วนของระดับสามนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Oracle ตัวนี้ก็จะเป็นตัว support นะครับสามารถบิวได้สองสายเลยเริ่มต้นคุณอาจจะเล่นในส่วนของสาย damage ไปก่อนติด heal มาเล็กน้อยหลังๆครับเวลาเราลงดันที่สูงขึ้นหรือค่าพลังเราสูงขึ้นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสายในส่วนของ Oracle ให้เป็น Full Sup ได้เช่นเดียวกันครับปริมาณการฟื้นฟูก็ขึ้นอยู่กับปริมาณพลังเวทในการโจมตีนะครับก็จะ heal แรงจากการโจมตีซึ่งในส่วนนี้ครับผมมีสายเจาะลึกให้ทุกคนแน่นอนเนาะและสายสุดท้ายครับผมนั่นคือในส่วนของ Shadow หรือว่า Assassin นั่นเองสายอาชีพนี้ครับในช่วงเริ่มต้นอาจจะเล่นยากนิดหนึ่งแล้วก็เป็นอีกสายหนึ่งที่เท่าที่ผมลองส่องในเซิร์ฟจีนนะครับ top เซิร์ฟอ่ะจะมีแค่คนเดียวนะครับที่อยู่อันดับหนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพเนี้ยที่ได้รับความนิยมมากๆแต่ต้องบอกก่อนว่าเล่นแล้วไปรอดอ่ะมันน้อยจริงๆนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไหวจริงๆคุณก็สามารถเล่นในส่วนของสาย Shadow ได้อันนี้จะเป็นในส่วนของสายอาชีพเริ่มต้นหรือเพื่อนๆจะเลือกสายที่เราชื่นชอบก็ได้ครับอยากเล่นตัวไหนอยากจะลองอะไรก็เลือกตามที่เขาต้องการเราถนัดได้เลยเมื่อเราได้สายอาชีพที่เราต้องการแล้วนะครับก็กดทำการเลือกสายอาชีพไปได้เลยนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบภายในเกมกันดีกว่านะครับว่าวันแรกเนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างโอเคครับเพื่อนๆเมื่อเราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำเป็นอันดับหนึ่งเลยนั่นก็คือในส่วนของการเดิน quest เนื้อเรื่อง quest หลัก quest รอง quest guide แล้วก็พวก tutorial ต่างๆที่ตัวเกมจะทำการสอนเพื่อนๆเบื้องต้นนะครับเท่าที่ดูมาก็จะสอนไปจนถึงประมาณเลเวลสิบห้าเลยก็ได้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆทำ quest ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเกมก็จะให้อิสระกับเพื่อนๆในการเลือกทำว่าเพื่อนๆจะทำ quest อะไรเพราะว่าจะมีในส่วนของการจำกัดเลเวลนะฮะก่อนที่เราจะรับ quest ที่สูงกว่านี้คุณจะต้องเลเวลถึงเกณฑ์ก็คือตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบสองใช่ไหมถ้าผมต้องการทำ quest ที่สูงกว่านี้ครับผมจะต้องอยู่ที่เลเวลยี่สิบสี่ก่อนนะครับและที่สำคัญตัวเกมจะมีในส่วนของการจำกัดเลเวลในแต่ละวันนะโดยที่วันแรกนะครับจะจำกัดอยู่ที่เลเวล ยี่สิบเจ็ด วันที่สองนะครับจะปลดไปอยู่ที่ สามสิบสาม แล้วก็จะปลดตามเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งในส่วนนี้ครับเราจะใช้เวลาเล่นในช่วงวันแรกๆเนี่ยไม่นานนะ ใช้ประมาณ หนึ่ง จนถึง สอง ชั่วโมงโดยประมาณ เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยทั้งกิจกรรมและ tutorial ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะอาจจะใช้ระยะเวลาที่นานขึ้น แต่พอ Day สอง Day สาม ครับเราจะใช้เวลาที่น้อยลง และนอกจากนี้ครับเรายังเอาเวลาที่เหลือส่วนต่างๆครับไปรอลงกิจกรรมตามช่วงเวลาที่ตัวเกมทำการจัดขึ้นมาได้อีกด้วย ตัวเกมจะค่อนข้างเน้น commu เป็นหลักนะครับ ถ้ามีเพื่อน มีคนที่จะมาเล่นด้วยนะครับ หรือว่ามีกิลด์ที่ตกลงกันแล้วนะครับ คุณก็สามารถเข้าร่วมกิลด์เหล่านั้นครับ เพื่อที่เราจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ลงดันที่ระดับสูงขึ้นได้ง่ายนั่นเองนะครับ เมื่อตอนนี้ครับตัวเกมให้อิสระกับเพื่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทำการเลือกรับ quest ที่มีแค่ที่มีการให้ของรางวัลเราเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นในส่วนของค่า status แล้วก็ค่าพลังในช่วง Day วันเนาะ ซึ่ง Day วันเนี่ยเราสามารถดันค่าพลังได้ประมาณ เจ็ดหมื่น บวกบวกนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณได้ของชิ้นอะไรหรือว่าได้ของที่ระดับสูงขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ครับ เมื่อเราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แนะนำว่าให้ไปโฟกัสในส่วนของการลง dungeon ซึ่ง dungeon หลักๆนะครับที่เราสามารถลงแล้วก็ได้ อี พี นะครับ มันจะมีอยู่สองดันในช่วงเริ่มต้นนะ นั่นคือในส่วนของแมวขนของนะครับ หลักๆแล้วอันนี้คือจะเป็นการเอาของนะครับไปวางทางซ้ายและทางขวาให้มัน balance กัน แล้วก็ทำเวลาให้ไวที่สุดเพื่อที่เราจะได้รับของรางวัลได้สูงนะครับ เพราะว่ามันจะมีระดับของรางวัลสามระดับก็คือระดับสูงกลางแล้วก็ต่ำ ซึ่งในส่วนของรางวัลนี้ครับมันก็จะขึ้นอยู่ว่าคุณใช้เวลาในการเรียงของนานหรือเร็วนะครับ ถ้าเร็วนะครับคุณก็ได้ของรางวัลระดับสูงนะครับ ของที่จะได้ก็จะดีขึ้นแล้วก็ได้รับในส่วนของ อี พี พร้อมกับมีอันดับด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ทำเวลาได้ไวนะ อันนี้ก็จะเป็นคนที่ทำเวลาได้ไว ส่วนพวกภารกิจนี้ครับผมจะแนะนำให้ทำตอนที่เราเก็บ quest จนถึงเลเวล ยี่สิบเจ็ด แล้ว แล้วก็ค่อยไปทำนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นคือในส่วนของรอยแยกอุปกรณ์ ซึ่งในส่วนของรอยแยกอุปกรณ์ครับ ลงครั้งแรกจะลงฟรีนะครับ พอลงครั้งที่สองครับ มันจะมีสิทธิ์ในการลง ซึ่งสิทธิ์ในการลงเนี่ยเราจะได้ดันละประมาณสองสิทธิ์ ซึ่งทั้งสองดันครับสามารถลงทั่วไปหรือว่าระดับยากได้หมดเลย แต่ถ้าใช้ดีครับผมก็แนะนำว่าให้ลงระดับยากดีสุดเพราะว่าอัตรา drop เนี่ยมันเป็นสองเท่า ระดับยากเนี่ยค่าพลังแนะนำอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ ก็ดันไปให้สุดๆจริงๆ แล้วก็ค่อยลงในส่วนนี้ เพราะว่าเราจะได้รับอุปกรณ์ แล้วก็ถ้าได้รับอุปกรณ์ระดับสีทองเนี่ย status ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ค่อยมาโฟกัสในส่วนของการลงชั้นนะครับ หรือว่าลงหอคอยสำหรับลงชั้นหรือว่าลงหอคอยครับ มันจะเป็นโหมดที่เราจะได้รับในส่วนของตั๋วสุ่มนั่นเอง ยิ่งเราอยู่สูงขึ้นครับ เราก็จะได้รับของรางวัลที่เยอะขึ้น เมื่อได้แล้วนะครับ เพื่อนๆยังสามารถเอาเพชรนะครับในซื้อของรางวัลเพิ่มเติมได้ในกรณีที่อยากได้ตั๋วสุ่มเพิ่มเติมเนาะ เพราะระบบนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งระบบเนี่ยที่จะช่วยดันในส่วนของค่าพลังกับเพื่อนๆนั่นเอง นอกจากนี้ครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกโหมดต่างๆได้ แล้วก็มาดูในตารางปฏิทินว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำกันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็พยายามโฟกัสตามกิจกรรม วันนี้มีแค่สองทุ่มนะครับเป็นน้ำพุราชวงศ์นะครับ อันนี้ก็คือไปลงเอา อี พี นั่นเองนะครับก็หลังจากที่เราเคลียร์ในช่วงเช้าเรียบร้อยแล้ว ก็ รอเข้าอีกทีก็ประมาณ สองทุ่มนะครับโดยประมาณเนาะส่วนใครที่ยังไม่มีกิลด์เดี๋ยวจะมีกิลด์ตั้งขึ้นมาครับก็สามารถขอเข้ากิลด์ได้ ส่วนข้างบนครับก็จะเป็นในส่วนของขีดจำกัด อี พี ในวันนี้สามารถไปบอทกับมอนพื้นที่ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็เคลียร์พวกเนี้ยแป๊บเดียวก็ครบแล้วนะครับสำหรับ อี พี ด้านบนนั่นเอง เมื่อเราทำในส่วนของโหมดต่างๆแล้วนะครับ อย่างต่อมาครับที่เพื่อนๆควรทำนะครับผมนั่นคือในส่วนของการอัพภูตแมวนะครับสำหรับภูตแมวครับจะเป็นอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เราจะได้รับ status ที่เยอะมากๆ แต่เราจะจัดยังไงดีนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าภูตแมวนะครับมันจะมี combo อยู่ด้านบนครับทุกคน ซึ่ง combo นี้ครับมันจะส่งผลต่อการทำ damage กับเพื่อนๆนะครับผมและที่สำคัญถ้าเราวาง combo ที่ต่อเนื่องกันครับ status ต่างๆเนี่ยมันจะสอดคล้องกัน แล้วก็เราสามารถรีดศักยภาพได้ดีมากๆแต่จะอัพยังไงให้คุ้มนะครับก็อัพตาม tutorial ที่เขาแนะนำเลยก็คือเลเวลสิบ สิบ สิบ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ้ยพี่ผมอัพไปแล้วเนี่ยแล้วผมได้ตัวใหม่ที่ดีกว่าหรือระดับสูงกว่า เราสามารถ reset ได้ฟรีนะครับ แล้วก็ทุกอย่างที่เราอัพไปเนี่ยเขาจะทำการคืนเรากลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อัพไปได้เลย แล้วพอเจอตัวที่ดีกว่าก็สามารถ reset ได้ ในส่วนนี้ครับเราโฟกัสอัพเพราะว่าเราจะได้รับในส่วนค่าพลังนะครับเป็นหลักอัพไปได้เลยนะครับ นี่อัพเลเวลสิบไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทะลวงเนาะ ตัวไหนยังไม่ทะลวงก็อย่าลืมทะลวงกันด้วยนะครับ แล้วก็พวก อี พี พวกนี้ครับเราจะได้รับจากการที่ ไปทำการลงหอคอยนั่นเอง นี่ก็อัพไปนะครับ status เราก็ได้ขึ้นมาเยอะเลย และนอกจากนี้ครับเวลาเราทำการสุ่มแล้วก็ได้ตัวซ้ำๆมาเนี่ย เราสามารถวิวัฒนาการได้นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถเปลี่ยนร่างได้นะ อันนี้ระดับสามก็เลเวลหกนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปเนาะ แล้วก็ในส่วนของสมุดภาพเนี่ย เวลาเราได้ซ้ำๆหรือว่าทำการวิวัฒนาการเนี่ย เราจะได้รับ status ภาพนี้ด้วยนะครับ ก็จะส่งผลต่อ status point ของเรานั่นเอง ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ได้รับค่าพลัง ส่วนตัวเกมครับจะมีระบบการันตีให้เรานะครับ โดยที่ทำการสุ่ม ยี่สิบ ครั้งเนี่ยจะการันตีระดับทองคำให้หนึ่งเลยนะครับ หรือว่าระดับสีเหลืองเนาะ ก็คือเนี่ยเราก็มาลุ้นว่า สองจุดห้าศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้ตัวไหน ถ้าตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวแบบเติมครั้งแรกนะครับ ถ้าได้ก็ ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าได้ตัวอื่นก็จะดีกว่า แล้วก็โอกาสออกแมวสีแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเซิร์ฟจีนะครับผมสุ่มได้แมวสีแดงนะเว้ย ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะใจดีกับผมหรือเปล่า เพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟนี้หลักอยู่แล้ว ผมก็ทำการสุ่มไปเลยครับ อ่ากระลุ้นว่าเราจะได้ ไหมเอ่ย หรือว่าโดนการันตีก่อน สงสัยน่าจะโดนการันตีก่อน อันนี้ก็สุ่มไปหนึ่งครั้งก็ใช้เพชรเติมก็สามารถเติมได้นะครับ หรือว่าไปลงหอคอยเพื่อเอาตั๋วมาสุ่มเปิดก็ต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างต่อมาครับ เมื่อเราดันไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ระบบตัวเกมจะมีในส่วนของการปลดในส่วนของฟังก์ชันเสื้อผ้า ตัวเกมนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าครับ อันนี้จะเป็นแฟชั่นที่เขาแจกมาเลยนะครับเพื่อนๆเราสามารถรับได้เลย เมื่อรับเสร็จแล้วต้องมาเปิดใช้ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็กดใช้ในส่วนของค่า status ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเอาในส่วนของค่าพลัง ส่วนใครเจอหมวกที่ดีกว่า หรือว่าไม่อยากโชว์หัวแบบเอ้ยหัวแมวเนี่ยอุ้ยแบบมันบังผมละอยากปิดก็สามารถปิดได้นะครับ ก็สามารถซ่อนได้ Status ที่เราใช้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าใครจะเป็นสายแฟชั่น เจอแฟชั่นที่สวยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ แล้วก็เอา status ชิ้นนั้นมาใช้ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จะได้รับในส่วนของเลเวลแฟชั่นด้วย ส่งผลต่อค่า status ของเรานั่นเอง เมื่อเราเล่นไปสักพักครับ ระบบอื่นๆก็จะทำเปิดขึ้นมาให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฉายา เพื่อนๆสามารถใช้ฉายาที่ตัวเกมแจกได้นะครับ ก็เป็นฉายาประมาณ ยี่สิบเก้า วัน แล้วก็โน้ตต่างๆ ที่เราสามารถไปกดรับของรางวัลได้นะครับ เห็นไหมก็จะมีของรางวัลให้ นี่กดรับไปได้เลย นี่ก็ delay นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟมันยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ นี่ก็กดรับไปได้เลย อาจจะรอเวลาสักพักเนาะ แล้วก็จะมีตั๋วมีภารกิจต่างๆ ให้เราสามารถทำได้นะครับ เพราะตัวเกมค่อนข้างที่จะใช้เวลาไม่นานในการเคลียร์ความสำเร็จต่างๆ และเมื่อเพื่อนๆดันจนถึงเลเวล ยี่สิบเจ็ด ใน max วันแรกนะครับ เราจึงจะสามารถปลดในส่วนของสมุดการ์ดได้นะเว้ยทุกคนสำหรับใครที่อยากปลดสมุดการ์ดนะครับ ก็สามารถปลดได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ในส่วนของสมุดการ์ดนะครับ มันก็จะมีการจัดสายที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวเราไว้เจาะลึกใน part ต่อไปในส่วนของการดันค่าพลังเนาะ เมื่อเราทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาจบในส่วนของการทำ skill นะครับ ต้องบอกก่อนว่า skill แต่ละสายครับ มันจะมีในส่วนของ skill tree เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งในช่วงแรกครับ ให้โฟกัสในส่วนของการ พี วี อี เป็นหลักเลยนะครับ ระบบ พี วี พี จะเปิดในส่วนของ level Day สอง Day สามซะส่วนใหญ่ ก็อย่าเพิ่งไปโฟกัสในส่วนนั้น เพราะว่าในสุดท้ายแล้วเราสามารถ reset ฟรีได้นะครับทุกคน ผมก็จะโฟกัสในส่วนของการไป พี วี อี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรวบมอน และที่สำคัญโฟกัสในส่วนของ Passive Skill เป็นหลัก เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของ Status หลักค่อนข้างเยอะนะครับแต่ที่เราจะอัพ Passive ครับ คุณก็ต้องอัพ skill ตรงนี้ให้เต็มก่อน แล้วก็ไปโฟกัส Passive เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ติดตัวของเราอยู่แล้ว ส่วน Active ครับ เราก็ค่อยเลือกเอาว่าเราจะอัพ skill ไหนให้มันสอดคล้องต่อเนื่องนะครับว่าจะเป็นการบล็อก การพลีชีพ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill tree ที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็แล้วแต่สายว่าจะเลือกยังไง หรือว่าจะใช้ในส่วนของ preset ได้นะครับ เราสามารถสร้างแผนได้นะ จะเป็นการทำ damage เดี่ยวนะครับ พี วี พี ก็มีนะครับกำหนดเองตั้งชื่อได้เลยนะครับ ตามความที่ชอบ แล้วก็คลาสสองเนี่ยจะปลดตอนเลเวล ห้าสิบแปด นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจาะลึกคลาสสองเพราะว่าคลาสสองอ่ะสนุกกว่านี้เยอะเลย อ่าเมื่อทำทุกอย่างจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูในเช็คในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ว่าเอ้ยตอนนี้เราเหลือกิจกรรมอะไรบ้างที่ยังไม่ทำเพราะว่าภารกิจในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันมีของแจกค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพิธีฉลองเซิร์ฟเปิดใหม่ ก็สามารถไปทำได้ครับทำสะสมไปเรื่อยๆครับ ก็จะได้รับแต้ม กดติดตามกดโปรโมชั่นต่างๆ อะไรประมาณนี้ครับ เพื่อรับของรางวัลในช่วงเริ่มต้นนั่นเอง ก็สามารถตามเก็บได้หมดเลยนะครับ ก็ตัวเกมแจกค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการแจกการ์ดสีแดง Day เจ็ด ด้วยนะครับ เพราะการนี้ก็จะให้ค่า อี พี ที่เยอะขึ้นนะครับ มีโบนัสการอัปเกรดนะครับ โอ้โห ค่าพลังคือพุ่งแน่นอนนะฮะในส่วนนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่เหลือเราก็แค่เข้าเกมในช่วงของ สองทุ่มของวันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้มีแค่กิจกรรมตอน สองทุ่มที่เป็นการแชร์น้ำพุ ส่วนใครที่อยากจะขอเข้ากิลนะครับ ก็สามารถขอเข้ากิลมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยใน Day วันของตัวเกม Tree of Savior Neverland สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับ ไปเจอกันใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ